สวัสดีค่ะ มิตรรักแฟนเพลงหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะเรามาเจอนะคะ ควายสวยค่ะพี่น้องเจ้าอะไรเนาะค่ะนี่
ช้างเศรษฐีค่ะ
ช้างเศรษฐีกับอีหยังค่ะนี่
ดวงเศรษฐีค่ะ
ดวงเศรษฐีป๊าดพี่น้อง งามเฮียงค่ะพี่น้องคุณน่ะ สวย อันนี้มาจากไหนคะเนี่ย
มาจากทุ่งเศรษฐีฟาร์มค่ะ
มาจากทุ่งเศรษฐีฟาร์มอยู่ไสก่อคะ
อยู่บ้านมาสะพูค่ะ
โอ้ยอยู่บ้านสะพูเองเลย
อยู่บ้านนี่แหละค่ะอยู่บ้านนี่แหละใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ
ป๊า ดเพิ่งหูได้นี่ว่าศรีสะเกษเฮามีของดีของงามปานนี่ อายุเพิ่นหลายปานใดคะนี่
เกตนี่ล่ะควายงาม
โอ้ยคนจูงก็งามเด้พี่น้อง
เออ อันนี้เขาทาย
คนจูงก็งามเด้พี่น้อง โอ้ยขอบคุณหลาย ๆ ที่ได้นำให้มารับชมนะคะ พี่น้องคะนี่ค่ะหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์
เอามาให้พี่น้องเบิ่งเพื่อเพิ่นอยากให้เพิ่นอยากเลี้ยงควายนำนะคะ
โอ้ยพี่น้องอันนี้อายุเพิ่นจักปีคะนี่
ตัวนี้สามปีหกเดือนค่ะ
สามปีหกเดือนค่ะ พี่น้องป๊าดพู้นน่ะ
สามปีหกเดือน
สวยงามแฮงอีหลีพี่น้อง สวยมากเลยนะคะ
แชมป์ได้แชมป์ แชมป์สองเทื่อค่ะ
เป็นแชมป์สองสมัยแล้วด้วยโอ
แชมป์อยู่สารคาม
้ เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้องไปพักผ่อนกันค่ะ เดี๋ยวมาใหม่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
เล็กเล็กทางไหนเล็กทางไหน
ไปแล้วพี่น้อง สวยงามนะคะ ควายสวยจากศรีสะเกษเรานะคะ พี่น้อง